วันนี้นะ ให้ไปดูเลขเบอร์มือถือตัวเอง และคนในบ้านด้วยนะมือถือบางคนบอกว่ามันเกี่ยวข้องเฉพาะฉันไม่ใช่นะคะใครที่จะเชื่อเรื่องตัวเลขของเบอร์มือถือต้องฟังนะคะตัวเลขของมือถือไม่ใช่คุณคนเดียวเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อของเลขมือถือมันจะเกี่ยวข้องกับครอบครัวคนที่อยู่ร่วมกันเพราะตัวเลขมันจะมาพัวพันกันนะคะเลขดูนะคะเราจะไม่ดู2ตัวแรกอย่างสมมุตินะคะเลขของคุณ081 900 3333อะไรก็ว่าไปเราจะไม่ดูคำว่า0กับ8นะคะ2ตัวหน้าตัดทิ้งโอเคนะเลขแรกที่ไม่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์เลยใน8ตัวหลังเนี่ยนะคะเลข0ค่ะ เช่น080โอ้โหเลข0เนาะเป็นตัวแรกเลยไม่ควรมีนะคะหรือตรงไหนก็ตามที่มี0สอดแทรกอยู่ไม่ควรมี เลข0นะคะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเลขไวรัสหรือเลขเชื้อโรคนะคะอันนี้พูดถึงในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ เรื้อรังถ้าคุณมีนะคะ คือสมมติว่าคุณเป็นหนี้คุณจะเป็นหนี้เรื้อรัง ถ้าหากว่าคุณ ทะเลาะเบาะแว้งกับใครคุณก็จะทะเลาะเบาะแว้งแบบเรื้อรังป่วยเรื้อรังอะไรเรื้อรังพวกนี้คือพวกเลขศูนย์เรามาดูอีกเลขหนึ่งนะคะ เลขที่ไม่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ก็คือ18นะคะทำไมไม่ควรมี18ฟังนะคะ18เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นเลขที่ มันจะทำให้คุณนะคะ เหมือนกับแบบทำคุณคนไม่ขึ้นถูกหักหลังอย่างเงี้ยค่ะ18นะคะใครที่มีหมายเลข18ในเบอร์โทรศัพท์แต่ต้องเกิน1ปีนะคะคุณโทรศัพท์คุณต้องใช้หมายเลขนี้เกิน1ปีนะถึงจะดูได้นะคะถึงจะ เขาเรียกอะไรล่ะถึงจะแบบค่อนข้างแม่นนะคะใครที่มีเลข18นะคะคุณจะแบบ เหมือนทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะแล้วก็ถูกหักหลังอะไรแบบนี้ค่ะคุณมีเพื่อนเพื่อนของคุณก็ไปชอบแฟนคุณอะไรประมาณแนวนี้นะคะใครที่มีเลข27อันนี้ โอ้โหไม่อยากให้มี27เป็นเลขอันตรายมากสำหรับคนที่ทำมาค้าขาย27ค่ะ27นะคะ27เป็นเลขอันตรายมากนะ27นะคะเป็นเลขอันตรายมากสำหรับคนที่ทำการค้าสำหรับคนที่อยู่กับเรื่องเงินเงินทองทองสำหรับคนที่แบบว่า นะอยากรวยอะค่ะหรืออยากมีอันจะกินหรืออยากมีฐานะที่ดีอยากมีอาชีพที่ดีอย่าใช้27เพราะ27เป็นเลขของอะไรรู้ไหมคะ27เป็นเลขของหนี้สินโอเบเจ้า27เป็นเลขของหนี้สินนะคะ ต่อไปนะคะเลขที่ไม่ควรมี37ค่ะ นะคะ37ค่ะ ฟังนะคะ37คือเป็นเลขของอุปสรรคและอุบัติเหตุ37ไม่ควรมีสำหรับคนที่ใช้รถหรือว่าสำหรับคนที่ออกไปทำงานข้างนอกอะไรแบบนี้ค่ะแม้กระทั่งอยู่ในบ้าน37นะคะบางทีเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากมีดบาด เดินเตะโต๊ะบ่อยมากอะไรวะเดี๋ยวก็เตะโต๊ะเตะโต๊ะอุบัติเหตุเล็กใหญ่ คือมันเป็นเบอร์อุปสรรคอะค่ะถ้าเกิดว่าเลขเกี่ยวกับ37นะคะเป็นเบอร์อุปสรรคเป็นเลขอุปสรรคแต่ไม่ต้องซีเรียสนะคะทุกเลขที่ครูพูดมาไม่ต้องซีเรียสเพราะทุกเลขมีทางออกนะคะต่อไปเลขสุดท้ายค่ะนะคะให้อีกหนึ่งเลข ไม่ควรมีเลย ไม่ควรจริงๆโอ้โหซี่ครูพูดนี่ไม่ควรมีเลยนะคะ คือเลข67